Stay Alive ฉายปี 2006 ในชื่อภาษาไทย เกมผีกระชากวิญญาณ จะเป็นอย่างไรหากมีเกมที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการบุกเข้าไปในบ้านผี แล้วยิงต่อสู้กันแบบเลือดสาดแบบสมจริงสมจัง แต่พอเลิกเล่นแล้ว ถ้ามีใครตายในเกม คนนั้นก็ต้องตายในโลกแห่งความเป็นจริงไปด้วย หากอยากจะรอดชีวิตก็ต้องเล่นเกมและผ่านด่านทั้งหมดไปให้ได้ครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็จะต้องตายจริงๆเหมือนกัน และถ้ารู้อย่างนี้แล้ว คุณยังจะเล่นเกมนี้อีกหรือไม่ เรื่องราวของ Stay Alive จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ Stay Alive ว่าด้วยเรื่องราวของเกมต่อสู้กับผีที่ผู้เล่นคนใดเสียชีวิตในเกมพอออกมาสู่โลกแห่งความจริงแล้วจะต้องตายในแบบเดียวกันกับเกมนั้นครับ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนั้นไม่รู้ไปเอาเกมนี้มาจากไหนตัดสินใจรวมตัวกันเล่นเกมนี้แบบไม่มีใครทักท้วงอะไรสักเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเพื่อนของเขาก็ค่อยๆตายไปทีละคนตามลำดับการตายในการเล่นเกมสืบไปสืบมาก็พบว่าการตายเกี่ยวข้องกับผีสาวตนหนึ่งในเกมครับทางเดียวที่จะรอดพ้นจากความตายได้ก็ต้องเล่นเกมต่อไปให้จบและในระหว่างนั้นก็ต้องสืบไปด้วยว่าไอ้ผีสาวที่อยู่ในเกมมันคือใครครับเหตุใดจึงอาฆาตออกมาไล่ฆ่าคนได้ขนาดนั้นครับ และที่น่าสนใจก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังสยองขวัญที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับมีจังหวะตกใจที่ค่อนข้างดีแต่ที่ดีที่สุดก็คือการออกแบบผีที่ดูหน้าตาน่ากลัวทีเดียวเลยครับหนังได้ผูกเข้ากับเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ในปลายยุคกลางเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการก็คือเรื่องราวของท่านเขาอลิซาเบธ บาโธรีฆาตกรสาวที่มีสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ในการฆ่าคนมาเป็นตัวดำเนินเรื่องสำคัญเลยครับอลิซาเบธ บาโธรีเกิดในช่วงปี 1560 ถึง 1614 ที่เมืองยีบาโดประเทศฮังการีเธอได้รับฉายาว่า The Blood County เนื่องจากเธอเกิดในตระกูลผู้ดีและมีอำนาจในดินแดนแห่งนั้นมากๆนะครับเธอจึงใช้อำนาจที่มีในการก่อคดีสะเทือนขวัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์กล่าวคือเธอได้ก่อคดีร่วมกับชายอีก4คนทรมานและทำการฆาตกรรมหญิงสาวกว่า100ชีวิตบางข้อมูลกล่าวว่ามีมากกว่า600ชีวิตเลยทีเดียวเป็นการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะครับแล้วก็นำเลือดของสาวๆนั้นมาอาบแทนน้ำครับเพราะเธอเชื่อว่าการได้อาบเลือดของหญิงสาวบริสุทธิ์จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งคงความสาวเยาว์วัยได้ตราบนานเท่านานหลังจากการสืบสวนสอบสวนเธอก็ถูกจับไปขังเดี่ยวในปราสาทแห่งหนึ่งครับเธออยู่อย่างโดดเดี่ยวในหอคอยแล้วก็เสียชีวิตต่อมาในอีก4ปีครับ ในปัจจุบันเธอได้รับการบันทึกชื่อไว้ใน Guinness Book of World Record ว่าเป็นหญิงสาวที่ก่อคดีฆาตกรรมมากที่สุดในโลกครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่หนังเรื่องนี้มีพล็อตเรื่องที่ดีนะครับ มีต้นทุนของเรื่องที่ค่อนข้างดี และค่อนข้างมีความแข็งแรง แต่กลับทำออกมาเป็นหนังทุนต่ำครับ จึงทำให้ลดความน่าสนใจของหนังไปเยอะเลยนะฮะ แต่นั่นมันก็ไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าหนังมันมีจุดด้อยอยู่หลายจุด เช่น การเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ การเชื่อมโยงแรงจูงใจของตัวละคร การเชื่อมโยงแรงจูงใจของผี ตรรกะ และพฤติกรรมต่างๆในการตัดสินใจของตัวละคร มันไม่น่าเชื่อถือเลยครับ บางทีก็แทบเชื่อมโยงไม่ได้เลยนะครับ แต่ที่แย่มากๆก็คือ ก็ไอการเฉลยในท้ายเรื่องเนี่ยแหละครับ ทำได้แบบไม่เคลียร์ มีช่องโหว่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดังนั้น Stay Alive มันจึงทำได้แค่ดูเพลินๆ เปิดระหว่างทำการบ้าน หรือเล่นมือถือก็พอจะได้อยู่ครับ ทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Stay Alive เกมผีกระชากวิญญาณเอาไว้ที่ 6.3 เต็ม 10 คะแนนครับ หากชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ